พี่น้องดูดอกไม้สวยมาก นี่ดอกหญ้าข้างทางที่มันโคตรงามเลยอะ ดูสิคะ อู้มันงามมากเลย โอ้ย เอามาฝากจ้าสวยๆ งามจริงๆเชียว อ่ะไปแล้วจ้า
สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนชาว YouTube ปัญญากร29นะจ๊ะโอ้มอแมน yakorn 79 Channel เนาะ วันนี้ yakorn จะพาพี่น้องมาเก็บผลไม้จ้า เก็บกินคาต้นเลยพี่น้อง เห็นไหมคะพี่น้อง yakorn เอาให้พี่น้องดูก่อนเนาะตอนนี้มันสุกแล้วค่ะ มันสุกแล้วแล้วก็มันเยอะมากด้วยนะจ๊ะ พี่น้องแดดแดดมื้อนี้แดดดีนะคะแดดดีได้ใจจ้ะ ผลไม้สุกแล้วนะคะ พี่น้องนี่ไงเต็มเลยจ้ะ หลายแฮงพี่น้อง มีแตงาดกๆเด้อค่ะ นะคะ อ๋อพี่น้อง yakorn สั่งให้อันฝรั่งมาเก็บเอาอยู่จ้ะนี่ นี่ให้เข้าเจ้ามาเก็บเอาน้ำมันหลายแม่จ้ะ นี่สั่งให้เข้ามาเก็บอยู่นะคะ ให้เพิ่นขี่รถมาเก็บเอาจ้ะเพิ่นสิมาบ่มา ดูค่ะ หลายคักหลายแน่หลายแท้หลายว่าดกดกนุ นุพี่น้อง ผลไม้ดกๆสดๆจากต้นเลยนะจ๊ะ หมากต้นนี้หน่อย งาใดกับผ้างาหักงากองเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยฮ้อนบ่ดิ แดดคือฮ้อนแท้มื้อนี้แหมฮะ งานี่ก็ตกลงไปพี่ สิได้หาแนวมาปลูกผูกเขาขึ้นเดี๋ยวนี้ นี่กิ่งนี่กับกิ่งนี่ เอาก็มันกองลงไปก่อน แม่น ซูนแห้งกับบ่ได้ได้จะร่วง ถุงดู พี่น้องพี่น้อง นี่ค่ะ มาเด้อมาเก็บเอา หมากอีหยังดอกเมืองดอยชะลันเอิ้นเนาะภาษานี่เอิ้นหมากอีหยังดอกพี่น้องมาดู หลายแท้หลายว่า โอ้ยปุ่นนะ มันกองกันอยู่พี่น้อง ดูจ้ะ หน่วย หน่วยใหญ่ๆสิ อยากกินหมากใดพี่น้อง พี่น้องอยากกินลูกใด อยากกินหมากใดพี่น้องมาเก็บเอานะ นี่จ้ะ เก็บสองลูกนี่ ค่ะ อันนี้กำลังจะสุก กำลังจะสุกนะ โอ้ โอ้ หนามกุหลาบปัก ง่านี่ดำแล้ว สายฟัง yakorn หลุด นกมาจิกเด้นี่ ง่านี่พี่น้อง นี่ค่ะ ให้พี่น้องมาเก็บเอาเด้อจ้า กิ่งนี่ สีสวย บ่ทันได้ดำกิ่งนี่ ปาด สวยๆ นะคะพี่น้องค่ะ มาเก็บกินพี่น้อง มาเก็บกินคาต้นมันนี่ล่ะนี่ เนี่ย ต้องกินสีดำ สุดยอดเนาะ หมากขามป้อม หมากขามป้อมก็สุกแล้วจ้า หมากขามป้อม พี่น้อง ย้อยอยู่ เบิ่งทางสวน พาชมสวนจ้ะ สวนครัว ท่วมหัวคนปลูกจ้ะพี่น้อง ท่วมหัวยายก่อนเลยเด้อจ้ะ มะเขือเทศ ดกดกพี่น้อง พุ้นค่ะ มะเขือเทศ มะเขือเทศหลายๆ พี่น้อง ติดหลายพี่น้องเอ้ย มาเบิ่ง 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 พี่นะคะ มะเขือเทศจ้า หมากหลายพี่น้องหมากหลาย บางทีก็มืดกล้องก็ได้ ค่ะ เดี๋ยวสิพา หมุนสวน ไปเบิ่งข้างบักถั่ว อุ๊บ ต้นใดกับต้นใดพี่น้องบักเขี้ยดกดก นะจ๊ะ อ๋อกล้อง yakorn ไปซุ่มกล้องหลังเตมันอันนั้น สะพอมันเป็นจั่งซี้เนาะ เอาถ่ายย้อนแสงได้บัด เอาพี่น้องเอ้ย ชมสวนข้าวโพดมะเขือเทศท่วมหัวคนปลูกแล้วจ้า ข้าวโพดหวานจ้ะนี่ข้าวโพดหวานนะคะ ซุกินี่ อันนี้ต้นบักบวบตัวพี่น้อง ต้องระวังมันจะคลาย ต้นบักบวบจ้ะนี่ต้นบักบวบ พี่น้อง ซุกินี่ก็งามงาม บักบวบก็งามนะจ๊ะ แล้วมาเบิ่งต้นบัก แปลงถั่ว yakorn เป็นยังไงวันนี้ ขอบอกว่ามันสุดยอดมาก นี่ ข้างบักถั่วจ้าพี่น้อง นะคะ ดอกหลายหลายเลยจ้ะนะ นะคะ ดอกหลาย แปลงนั้น yakorn ปลูกใหม่เมื่อวานนี้ค่ะนั่นน่ะ อันนั้น yakorn ปลูกผักชีป้อมนะคะเอาไปกิน เดือน10เดือน11นู้นนะ ปลูกผักอีตู้พร้อมพี่น้อง ปลูกผักอีตู้พร้อม นะจ๊ะ ในสวนบ่มีแต่ผักมีดอกไม้พร้อมจ้า ชมดอกไม้ นะคะ ชมผักสวยๆสวยมากเลยนะคะพี่น้อง ดอกไม้ ผักนี่ก่อน งามเลยจ้า เนาะ จะพาไปชมถั่วลันเตา ผักชีป้อมค่ะเนี่ย แต่บ่เฮ็ดจั่งซี้ไว้มันกะล่มนะคะพี่น้อง ดอกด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 กมีแต่ดอกเอเล่เลย ผักชีป้อมท่วมหัวค่ะท่วมหัว yakorn เลยเด้อ ดอกผักชีป้อม สนุกเก็บในปีนี้พี่น้อง บ่อึดพันธุ์นะคะ ผักชีป้อมจ้ะ ผักชีป้อม มาดูถั่วลันเตา เยอะมาก นี่ ถั่วลันเตา พันธุ์น้ำตาลนะคะเพื่อนๆ ค่ะ พันธุ์น้ำตาล พันธุ์ชูการ์จ้ะ เม็ดหวาน อร่อยมากนะคะ เห็นฝักเขาไหมพี่น้อง ฝักเขียวๆ อะนะคะ เนี่ย ฝักเต็มเลย นี่พี่น้อง หลายพี่น้อง มากหลายนะจ๊ะ อ่ะ จ้ะ อ่ะ ไปแล้วค่ะ พาพี่น้องชมสวนพอหอมปากหอมคอ สำหรับคลิปวิดีโอนี้จากลาท่านผู้ชมไปแล้วเด้อจ้า เราไปเจอกันใหม่ในเวลาถัดไปเนาะเพื่อนๆ เนาะ ก่อนพาเพื่อนๆ ชมสวนนิดหน่อย วันนี้วันอาทิตย์จ้ะ นะคะ ก็สิเห็นได้ประมาณนี้ค่ะ สวน yakorn เนาะ อ่ะ จากลาท่านผู้ชมไปแล้ว อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดติดตามนะคะ เพื่อนๆ ทุกคน สำหรับคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า